FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่อาจารย์มาทำนายดวงชะตา โดยรวมในปีพ.ศ. 2566 ของชาวธาตุไฟนะคะธาตุไฟไม่ว่าจะเป็นราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนูนะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลนะคะ ในดวงชะตาของชาวธาตุไฟ ปีพ.ศ. 2566 เป็นปีแห่งการงานที่คุณจะได้รับการอุปถัมภ์นะคะ มีคนที่วางแนวทางชีวิตให้กับคุณ แต่คุณมีอุดมการณ์ตรงนี้น่าไปฟังนะคะ คุณจะชอบในเรื่องของการทำงานในลักษณะเสี่ยงเดา ตรงนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่นหุ้น การทำสื่อออนไลน์ หรือการเรียนรู้นวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ ในช่วงปีหน้า เพราะฉะนั้นใครที่มองเรื่องธุรกิจตรงนี้มันไปได้นะคะ แม้กระทั่งการเอาเรื่องยากๆ เรื่องใหญ่ๆ อย่างเช่นเหมือนการซื้อขายที่ดิน แต่เอามาขายบนโลกออนไลน์ อนาคตก็อาจจะมีนวัตกรรมตรงนี้ได้ และก็ดวงชะตาของคุณยังโดดเด่นในช่วงปีหน้านั้นในเรื่องสื่อสัมผัสการขอพรกับพญานาคราชนะคะ ในกลุ่มตระกูลสีทองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้เจอเขาเรียกว่า เจอสถานที่เก่าในอดีตชาติ หรือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องมิติลึกลับสัมผัสเซนส์ญาณพิเศษ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียนรู้อะไรต่างๆ ก็ยังเป็นช่วงเวลาของชาวราศีธาตุไฟอยู่นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสิงห์ ธนูเมษนะคะ จะส่งผลในดวงชะตาทำให้คุณเนี่ยได้ พบเจอนะคะ เรื่องที่ยากและก็เรื่องที่คุณจะรู้สึกงงแต่มันอยู่ในใจตลอด แต่คำตอบเนี่ยมันมาแปลก มันมาสื่อในความฝันหรือมันเป็นนิมิตให้เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าเซนส์ญาณสัมผัสของคุณจะแม่นมากในช่วงปีพ.ศ. 2566 เพราะฉะนั้นใครที่เป็นนักเสี่ยงโชคนะอาจารย์บอกเลยนะคะ ในสายของชาวธาตุไฟเนี่ยมีโอกาสฝันแม่นนะ ถูกหวยบ่อยอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ในการไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสายของพญานาคราชท่านก็จะ ประทานในเรื่องของโภคทรัพย์ให้กับผู้บูชาเสมอๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในดวงชะตาของท่านเนี่ยในช่วงปีหน้านะคะ คุณจะเจอลักษณะเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบของการแบบ ไม่ยอมห่างตัวคุณเลย เพราะฉะนั้นอาจจะวุ่นวายในเรื่องของพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่หรืออะไรเราต้องแก้ไขไปเรื่อยๆ แต่อาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแต่ก็ไม่เกินในปัญหาเกินในความสามารถของชาวธาตุไฟที่จะผ่านไปได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยให้โทษหรือไม่ค่อยจะ รักหรือเมตตาก็จะกลับมาดีเชื้อเชิญมากยิ่งขึ้นนะคะ ปีหน้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นิยามนะ ต้องใช้คำว่านิยามของสายมูทั้งหลายก็ยังเป็นสิ่งที่ชาวธาตุไฟยังต้องเข้าไปอยู่ในจุดนั้น แล้วก็บอกมันสามารถเชื่อมโยงทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นในลูกฟุกหรือการได้เงินก้อนใหญ่ หรือการหลุดหนี้หมดหนี้หมดสินในช่วงปีพ.ศ. 2566 นะคะ ก็ยังเป็นนิมิตหมายที่ดีของชาวธาตุไฟ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ เกณฑ์ชะตาเนี่ยเราจะรู้สึกของตัวเราเอง ตรงเนี้ยใครฟังอยู่อาจที่เกิดในชาวธาตุไฟอาจจะมีเซนส์ที่จับรู้สึกได้แล้วว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเจ้ากรรมนายเวรที่มันติดตามมารูปแบบแบบติดจรวดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำยังไงหนีนะคะ จะต้องทำบุญแบบไหน ต้องหาครูบาอาจารย์ ต้อง แก้ยังไงอะไรประมาณเนี้ย คือต้องทำไปด้วยในเรื่องของสายมู และต้องบอกว่าคุณจะได้พบกับพื้นที่ที่มันนำมาซึ่งความสุขให้กับคุณ ตรงคำนี้นั่นหมายถึงว่าคุณจะมองในเรื่องของกิจการ ในการเปิดกิจการ เปิดห้างร้าน หรือว่าบริษัทหรือ SME หรือร้านค้าอะไรก็แล้วแต่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากในช่วงปีหน้านะคะ คนจะเข้ามาเยอะมาก แล้วก็จะเรียกง่ายๆว่า งานบางอย่างเนี่ย คนอื่นเขาทำกันอะแป๊บเดียว รอบเดียวจบ แต่ในชาวกลุ่มธาตุไฟเนี่ย มันเหมือนเข็นครกขึ้นภูเขาเจอเรื่องยากมากๆ และเจอเรื่องแบบโชคไม่เข้าข้าง เพราะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้นะคะ พยายามเสริมชะตา พยายามหนุนดวงให้ดี พยายามสวดมนต์ไหว้พระเพิ่มพลังบารมีให้กับตัวคุณจะได้ เขาเรียกว่ามีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะในบางคนนี่ก็อาจจะพลิกไปเลย พลิกในหน้าของมีคนเข้ามาช่วย มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ แบบยกโทรศัพท์แล้วแบบให้ไปช่วยงานใหญ่ หรือว่ามาป้อนงานให้กับคุณอะไรประมาณนี้ เพราะชีวิตคุณสามารถที่จะตกใจแล้วเปลี่ยนแปลง และตื่นเต้นกับมันได้เสมอในทุกวันในช่วงปีพ.ศ. 2566 เพราะฉะนั้นในชาวราศีธาตุไฟ คนอุปถัมภ์คนสนับสนุนก็มีเข้ามาอย่างแน่นอนที่จะมาอุ้มชูคุณ แต่เจ้ากรรมนายเวรก็ต้องฟันฝ่ากันไปให้ได้นะคะ ก็ประมาณนี้ในชาวธาตุไฟก็ต้อง ปลุกไฟให้ตัวเองแล้วก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่ให้เข้มแข็งและแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ